สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ผมมารีวิว ตึก ตลาดบ้านดู่เมืองใหม่นะครับ สำหรับตึกนี้ ตั้งอยู่ ถนนคนเดิน บริเวณตลาดบ้านดู่เมืองใหม่นะฮะ ขออนุญาตนะครับผมอยู่ในรถนะครับผมออกไป แล้วโดนแดดมันร้อนนะครับ อยู่ในรถดีกว่าผมว่า ลูกค้าทุกท่านก็ เข้าใจนะฮะ อันนี้ถนนคนเดินนะครับ ถ้า จำไม่ผิดก็น่าจะมีประมาณวัน อังคารนะครับ บริเวณตรงนู้นก็จะเป็น สี่แยกทางเข้ามานะครับ ก็จะมี ร้านที่อยู่ใกล้ๆก็จะเป็นร้านถ่ายเอกสาร นะฮะแล้วก็เป็น ร้านเสริมสวย นะครับ ต่อมาก็จะเป็นร้านอะไรเบเกอรี่เป็นร้านอาหารตามสั่งนะฮะ โซนนี้ก็คนเดินเยอะนะครับร้านกับข้าวเยอะมีตู้ ATM ฝั่งผมนี่ก็จะเป็นขายอะไรข้าวโพดคั่วกล้วยปิ้งกล้วยทอดนะฮะ โซนค้าขายนะครับ สำหรับตึกนี้นะฮะผมขออนุญาต แจ้งข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะฮะ ตึกนี้ตั้งอยู่ เรียกซอยน้ำทอง1นะครับ ถ้าจะเดินทางไป มหาวิทยาลัยราชภัฏนะฮะ 1.7 กิโลเมตรใช้เวลา5นาทีนะครับแล้วก็จะมี ศูนย์การค้าวัสดุก่อสร้างเมกะโฮมนะฮะ450 เมตรเองนะครับ2นาที นะฮะ หรือจะเดินทาง ไปในประเทศนะฮะ โดยใช้เครื่องบินก็ไปสนามบินแม่ฟ้าหลวงเชียงรายนะครับ 5.5 กิโลเมตรนะครับใช้เวลา9นาที นะฮะหรือจะไปช้อปปิ้งบิ๊กซีก็ 2.7 กิโลเมตรนะฮะ6นาที แมคโครก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับที่ ตรงข้ามกับบิ๊กซีนะฮะ แมคโครเชียงราย 2.8 กิโลเมตรนะครับ6นาที นะครับหรือจะไปไหว้พระหรือไปเที่ยวที่ อะไรนะวัดห้วยปะกั้ง วัดพระอาจารย์พบโชคนะฮะ ก็ 8.5 กิโลเมตร14นาทีเองนะฮะ ครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตึกกันก่อน นะฮะ มันร้อนมาก สักครู่นะครับ ในตึกก็จะมีป้ายเขียนว่า ปรับปรุงใหม่นะครับก็คือขายนั่นแหละถ้าสนใจก็ติดต่อนะฮะ มีเบอร์โทรอยู่2เบอร์นะครับมี 061 789 9224 นะฮะและอีกเบอร์หนึ่งก็เป็น 062 162 4598 นะฮะ โทรอีกเบอร์หนึ่งอาจจะติดธุระอยู่ก็ยังไม่รับสายก็โทรอีกเบอร์หนึ่งนะครับโอเคแล้วเข้าไปดูในบ้านในตึกกันนะฮะ โอเค แดดร้อนมากต้องขอไป <laughs> เดินเร็ว พอเข้ามาในตึกนะครับก็จะเป็น ห้องโถง เจอประตูม้วนก่อนประตูม้วน มีบานเล็กบานใหญ่นะฮะเปิดได้ทั้งคู่นะครับแต่ผมไม่เปิดนะฮะ โอเคก็สลับทำเลค้าขายเจอห้องโถงใหญ่พื้นเป็นหินอ่อนนะครับดูนะฮะ ผนังทาสีใหม่สวยงามโปร่งโล่งสบายนะครับ ห้องโถงนี้กว้าง4เมตรลึก8เมตรนะครับก็มีประตูอลูมิเนียมนะฮะเดินผ่านประตูมา ขวามือก็จะเป็นห้องน้ำนะฮะห้องน้ำหนึ่ง เป็นห้องน้ำใต้บันไดแต่ ยื่นสุดมือเลยนะครับฝ้าสูงนะฮะไม่ต้องก้มนะครับ สบายๆนะฮะ ออกมาก็จากห้องน้ำนะครับ ตรงนี้เป็นบันได ขึ้นชั้น2เรายังไม่ขึ้นนะครับบันไดหินอ่อนอย่างสวยนะฮะผมพาเดินไปดูห้องครัวก่อน อันนี้ห้องครัวนะฮะ ห้องครัว ยังไม่มีใครอยู่นะครับ ก็เลยมีโล่งๆประมาณนี้ให้ดูพื้นที่ขอบเขต อันนี้หลังบ้านนะครับหลังบ้านก็ทำเป็นราวตากผ้านะครับเก็บของวางของนะฮะ เป็นพื้นที่ซักล้างได้นะครับ โอเค เสร็จแล้วเรา ย้อนกลับผ่านห้องครัวมา ย้อนกลับมาขึ้นไปดูชั้น2นะครับ บันไดก็เดินง่ายๆสบายๆเลยนะครับ บันไดมาตรฐานปูหินอ่อนสวยงามนะฮะ ขึ้นชั้น2มาก็จะเจอห้องโถงนะฮะห้องโถงก็4 เมตร4 เมตรนะฮะโดยประมาณกว้าง4เอ้ยโทษทีครับ6 เมตร ยาว6 เมตรกว้าง4นะฮะ ตรงหน้าเนี่ยเดินขึ้นมาเจอห้องโถงแล้ว เจอประตูห้องนอน1นะครับถึงนี้มีห้องนอนตรงนี้นะฮะส่วนตัวส่วนตัว นะครับ ขายของ เปิดร้านอยู่ข้างล่างก็ขึ้นมาพักผ่อนก็อยู่ข้างบน แยกโซนเลยฮะจะกลายเป็นส่วนตัวเลยทันทีนะครับก็มีระเบียง ชม บรรยากาศยามเช้านะครับตึกนี้หันหน้าออกทางทิศตะวันออกนะฮะดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับมีระเบียงให้ยืนชมวิว หน้าหนาวนะครับ หรือจะชม คนมาเดินช้อปปิ้งวันที่มีตลาดนัดถนนคนเดินก็ได้นะครับโอเคผมย้อนออกจากห้องนอนกลับมานะฮะห้องโถง ก็จะมีห้องน้ำอยู่ตรงข้ามบันไดนะฮะเจอห้องน้ำอยู่ตรงข้ามบันไดพอดี ห้องน้ำก็ปรับปรุงใหม่นะฮะกระเบื้องสวยงามนะครับมีฝ้ามีโคมไฟ นะฮะฝักบัว โอเค ประมาณนี้นะครับ ถ้าหากท่านใดสนใจ ดูคลิปแล้วยังมีข้อสงสัย อะไรประการใดก็กรุณาโทรติดต่อ ตามเบอร์ที่ฝากไว้นะครับ 0621624598 หรือทักแชท inbox หรือ ถ้ายังไม่อยากทักแชท inbox หรือยังไม่อยากโทรนะครับเข้าไปดูได้นะครับติดตามในเพจผมนะฮะสุรศักดิ์ โฮมอสังหาเชียงราย นะครับ มี บ้านหลายหลังมีตึกหลายตึกให้ท่านได้ชมได้ช้อปปิ้ง เลือก สรรตามความต้องการของท่านได้เลยนะครับสนใจ ยังไงก็ติดต่อมาได้นะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณครับสวัสดีครับ